เอามองเก้าอีก
เดี๋ยวสื่อให้
แอดมินก็ยิบเร็วเลย
หน้า ตรงไหนข้างหน้าหรือข้างหลังข้างขางความเดียว
มาค่ะเอาใครก็ได้ สวัสดีค่ะพี่น้องอรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้เป็นวันดีวันพฤหัสบดีนะคะ มื้อนี้อันจิมี่นะคะน้องน้อง น้องท็อปเนาะค่ะเดินทางจาก อ่าพุ่นละสุรินทร์เฮาพุ่นละโอ้ยบุรีรัมย์นะคะบุรีรัมย์
พี่ชาย
พี่ชายของฟ้าใส เออเพิ่นสิมาล่ำคู่กันได้บ่จักหน่อยเนาะ
พี่ใส่ซิ
อ่ะเดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปอ่าทำการยกขันคู่เนาะค่ะเนาะ
พี่ใส่ซิดน้อง สิบน้อง พี่ใส่แล้วซิดน้อง
ซิดน้องพี่ชายแต่ซิดน้องเพราะว่ามานู่น <laughs> น้องเพิ่นหัวขวนอยู่ มาค่ะ ป้าป้า ย่อหนึ่งขึ้นไปเด้อเนาะ เออเอาขึ้นไปละ มาลูกมา อ้าวตั้งใจค่ะ อดทนและขยัน นะคะ นะคะ ศรัทธา นะคะกตัญญูกตเวทิตากับ พ่อกับแม่กับครูบาอาจารย์เป็นสิ่งดีนะคะ
ดูที่กูอยู่เลย
เนี่ยถ่ายไหม
เนี่ยบอก
ยกมือ อีกข้างเออ
หนึ่งสองสามอีกรูปครับหนึ่งสอง ดี
สิบปีสอนด้วย
สภาพสภาพ
สอนกันเอาเด้อ
ความรู้สึกยังไงคะที่มีพี่ชายเป็นศิษย์น้อง
เออมีความรู้สึกยังไงที่มีพี่ชายเป็นศิษย์น้อง พบกับเอกชัย
ตอนนี้ก็กำลังเขียนเออเออแม่ก็ล่ะ คลองกันอยู่ด้วยเนาะ อายอายฟ้าใสค่ะอายอีดีบ่แม่นบ่แม่นผู้บ่าวได้บางคนเห็นไปน้ำกันกับสิว่าผู้บ่าวผู้สาวแม่นอายกับน้อง
กับน้องอายกับน้องเพิ่นเลิกกันแล้ว ได้กับน้องกัน
แล้วโสดแล้วเป็นผู้บ่าวลูกติดอืม
ไปไทยอยู่
เราเป็นมวยไทย
ไม่ใช่
โอ้ยเป็นนี่แหละ
ยังล่ะตั้งบุญ
ตั้งดอกก็พอตั้งดอก
กำลังเขียนเอาก้อนล่ำค่ะเดี๋ยวจักหน่อยสิหาเพิ่น
เอาเอาไปอีกแล้ว
อ่า
เหยียบ
เดี๋ยวโซ่โซ่พลังเสียงจักหน่อยนี่ทึ่ง ทึ่งป่าใสทึ่งป่าใสทึ่งอายเพิ่น
เอาไม่ไม่ได้ดิซองตัว
เออคือจังเห็นมาไปอันพากันไปใส่ก่อน ไปซ้อมอยู่ตรงไงตรงหน้า เออลองเบิ่งก่อนนะ
เว้ยเว้ยตีเชือกขาด
ว่าการสิไปซ้อมอยู่ทงไฮ่ทงหน้านี่สิสิเป็นจังไดซ้อมมาอย่างดีนะคะ
พี่บิวกินไหมนี่ช่องโพนี่
ปีน้ำท่วมน้องยังขี่หลังใช้บัดได้หลายปริญญาสร้างน้ำนางนอง นั่งมองแม่พิมพ์คนปล่อยน้ำตาพี่ไหลอาบลงใบหน้า ไม่อยากโทษบุญวาสนาเพราะมันอีกาส่วนน้องเจ้าครอง ขอมองให้เต็มตาหน่อย ถึงแม้บุญน้อยก็ยังคอยเลี้ยวแล
ขี้อยู่เด้ลองเขาขี้อยู่นะคะมาฝึก ฝึกเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะฝึกเปล่งเสียงให้มัน เอ่อให้มันซัดให้มันอันนี้ขึ้นเนาะค่ะเนาะอืมให้มันพุ่งกว่านี้นะคะ <laughs> อ่ะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะว่านี้มือนี้เพิ่นกะเพิ่งมาอยู่กันแล้วก็มาเอากลอนเนาะค่ะเนาะก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะฝากตอนพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นไปท่องก่อนล่ำซะก่อนนะคะเดี๋ยวเทื่อหน้าจังสิได้มาล่ำสู่พี่น้องฟังนะคะอ่ะมื้อนี้เฮาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะนะคะวันหลังค่อยเจอกันนะคะเย็นนี้เจอกันที่ อ่าบ้านบ้านหนองหินเนี่ยเนาะ
น้องหิน
จำบ่ได้เลยได้อไป
น้องจิก น้องจิก
<laughs> น้องน้องจิกน้องจิก
ตำบลหนองบัวอำเภอศรีขอ
อืม
สุรินทร์
บ้านน้องจิกนะคะตำบลหนองบัวอำเภออ่าศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะยี่สิบนาฬิกานะคะจนสอดแจ้งแล้วพี่น้องเด้อมือแรงสองคูนะคะไปกำลังใจแน่กันแล้วกันเนาะค่ะเนาะอ่ะวันนี้เอาไว้ซ้ำนี่ค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แน่กันแล้วกันค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ